สวัสดีครับวันนี้กับผมพอครึงเก่าครับช่องคนรักโคควายครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดศรีธาตุเนาะครับ วันพฤหัสที่ สามสิบธันวาเนาะครับเนาะสามสิบธันวาสองห้าหกสี่ครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดศรีธาตุนะพี่น้องเนาะวันพฤหัสนะครับ เอานะครับต่อไปกันเสียเวลาเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าไปเบิ่งไปชมกันเลยครับผมนะครับ นะครับพี่น้องตามบ่ทันได้ละตาม ถือว่าเป็นนะครับนัดอาจจะเป็นนัดส่งท้ายเนาะครับเนาะนัดส่งท้ายของปี นี้นะครับ เนาะพี่น้อง เบิ่งแม่ ตามดีขนาด ไหนนะครับ จ่ายเงินกันอยู่ครับผมมันซื้อขายกันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นงามครับ
ปีสิบปี ครับวันที่สิบเก้า ท่านได้ผ่านรอบดอก
งามดีครับ
เปิดไปสิบหก
โอ้แม่ใหม่สิครับแม่
แม่ไม้แม่ไม้
พ่อ แม่ใหม่
อันนี้ม่านแล้ว
อืมแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อนี่
เมื่อนี้เป็นแม่นี่เปิดไว้สิบสี่
เปิดไว้สิบสี่ นะครับ เพิ่นเพิ่นท้องครับนี่พ่อ
อันนี้ท้องเราได้สี่เดือนแล้วนี่
อันนี้ท้องได้สี่เดือนแล้ว สายสายใดก็พ่อเพิ่นนี่
เพชรมงคลครับ ครับเพชรมงคลเลย
เพชรมงคลไว้
ครับ
เพชรมงคลไว้เพิ่นสูงเท่าไหร่พ่อนี่
ร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบสี่เนาะ
ครับร้อยสามสิบตัวครับว่าถึงร้อยสี่หรอกครับ
ร้อยสามสิบกว่า ทับแล้ว
ครับแล้วครับ
ได้จากเดือนครับผมได้จากเดือนเที่ยวสี่เดือนสี่เดือนแล้วครับทับสี่สี่เดือนแล้ว
ได้สี่เดือนแล้ว
ตื่นมาเนาะ <laughs>
บอกว่าตื่นมาตื่นเที่ยงเที่ยงเที่ยง
โอ้เขาโตใหญ่อยู่ยันกัน
ว่าเป็นยัง
<laughs> ใหญ่ใหญ่ดีขนาดคน นะครับ นี่เขาตื่นคนนะพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ โอ้ใหญ่ไทย ไทยใหญ่นะครับเนาะ แม่นี่พ่แม่ <laughs> ใหญ่ขนาด พี่น้องครับ แม่นั่นเท่าไหร่ครับ แม่นั่นเท่าไหร่ครับผม
แม่น้ำสิบหกครับ
แม่นั่นสิบหกเปิดไว้สิบหกนะครับเนาะแม่นี่นะครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะครับแม่นี่
เมื่อนี้แม่นี่สูงร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้า ผสมไหมครับพ่อ
ผสมแล้ววันที่สิบเก้าหัน
ผสมวันที่สิบเก้าหันเนาะครับเนาะ ใส่อีหยังไว้เหรอครับนี่
ใส่เพชรมงคล
เพชรเมืองพลเพชรเมืองพลเนาะครับเนาะ อืม เพียงเป็นขาไหมครับ คนละงามครับ โอ้ยเห็นงัวพี่น้องย้อนเสียงนะครับ โอ้นิ่งดีขนาดแม่นี่นิ่งดี
เปิดหลายก็ไม่ได้หลายนะ เอาไอ้คนไปเลี้ยงน้ำ
อีพ่อขอเบอร์โทรหนะครับ
ฮะ
ขอเบอร์โทรหนะครับพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหนึ่งเก้าพ่ออย่างเนาะครับนี่
พ่อน้อยครับ
พ่อน้อยคือนะครับเนาะพ่อน้อยนะครับเนาะ นี่เพิ่นมีตัวโตงาม โอ้ค่อยงามครับพี่น้องครับ สวยๆครับสวย งามงามงาม ครับแม่ เอาเอาขอบคุณหลายครับพ่อครับโอ้ยตัวงามครับ งาม
หลายใหม่
อืม
เจ้าเจ้าไปเถ่าก็เราจับ
<laughs> จะพากับแม่นี่ครับพ่อ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า
ครับ ที่ตัวมันก็บ่ออก ที่ตัวมันก็บ่ออกไหมครับ
เอาแบบสดๆเลยเนาะพ่อเนาะ
กล้วยสายพัฒนาครับ
สามหมื่นห้าสดๆเลยจีกต้มบ่ได้ออกเลย
ครับ กล้วยคอกคอกนี่สิล่ะกล้วยสายพัฒนา
นี่เนาะครับผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสามสิบห้านะครับ
กล้วยแม่ด้วยครับ
โอ้ยแม่ตัวแม่สามสิบห้าด้วย นิ่งดีเงียบนิ่ม
เที่ยวเยี่ยมกับนิ่งนิ่มดี
มันจะเข้ากล้อง
กีฬามันไง
กล้วยบ้านกล้วยบ้านนอกจะเข้ากล้องมันก็ยืนอยู่เนาะ
นิ่มดี
กล้วยบ้านนอกก็ครับ
เอา รุ่นนี้นะครับเด้อสามสิบห้านะครับ เอาเท่าไหร่ครับนี่แม่เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ห้องไว้แปดห้าครับ
แปดสิบห้าเนาะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบป่ะพ่อ
บ่ถึงครับ
ยี่
ยี่สิบเอ่อยี่สี่นี่มั้ง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะสูงเขา
ขวบปีใหม่เนี่ยขวบถึงขวบ
อืมก็ได้จะเข้าปีก็ได้จะเข้าขวบเพิ่น
ครับครับ
งามตัวนี้สีพี่งาม สีงามดีเถอะ
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
สีงามดีต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ เป็นเป็นสายพันธุ์อหย่างเนาะพ่อนี่
ว่าเบิ่มนะครับแต่ว่าบ่มีใบครับ
อืมว่าเป็นของเริ่มว่าเป็นลูกเบิ่มเนาะ
ครับผม
โอ้แต่เพิ่นบ่มีใบนะครับ อีพ่อมีเบอร์โทรป่ะเนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรป่ะพ่อ สะดวกป่ะพ่อ ลืมเบอร์โทรเนาะ <laughs> โทรบ่ได้มาอีพ่อบ่นี่
จำไม่ได้นะ
<laughs> เบอร์โทรจำบ่ได้เนาะพ่อ โอ้งามครับ สีงามขนาด
ครับครับ ต่อรองได้นิดหน่อย
ตันจะเรือ แปดสิบห้า โอ้สวยครับตันจะเลือยอยู่ ขอบคุณครับพ่อ สวยสวยสวยตันจะเลือยอยู่ <laughs> นี่ยังจริง
ดูเพื่อนพ่อเลยพ่อเพิ่ม
อืม
ขายอยู่ครับเจ็ดหมื่นห้า
เอาแบบไหนเนี่ยครับ
มันไปเสียจังสั่นแล้ว
อันนี้คือบ่ คือบ่
บ่ค่อยคือปานใดหนุ่ม
เป็นยังไง มันได้ถือตาสิ เพียงเพียง เพียงเพียง เพียงอยู่เพียงอยู่เพียงอยู่ มันได้เลี้ยงอยู่คือกันน่ะ คือฝ่ายท่านสอดจนโตทีเดียว
บ่ซ้ำซื้อแต่แม่มันเลยเดี๋ยวนี้
ขาตัวเด็กเนาะ ยังเพียงอยู่เลยครับเด้อพี่น้องครับยังราคาดีอยู่นะครับเนาะ ราคาเป็นยังดีอยู่ แม่ ช่วงงามจ้ะ ไม่ห่างวะนี่ คุ้มมีเท่าไหร่ ว่าไปตัวไหนเนาะพ่อตัวนี้ จับบาทแล้วพ่อนี่
ยี่สิบกว่านี่ละ
สี่สิบกว่านะพ่อเนาะ สี่สิบเท่าไหร่ละพ่อนี่
ยี่สิบหก
สี่สิบหก โอ้สี่สิบหกเนาะครับเนาะ แม่รุ่นนี้นะครับเงาอยู่ นะครับเงาอยู่นะครับก็ได้เงาอยู่ สี่สิบหก หางขึ้นหน่อย ตัวไหนพ่อคมนี่ครับ แม่ลูกดิ
รอบนี้เก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า เพิ่นผสมไหมครับหรือจังไง แม่ผสมแล้ว ลูกสาวป่ะครับ ลูกเถิกอืม พ่อร้อยสามสิบป่ะเนาะพ่อนี่มันร้อยสามสิบ
เก้าสิบกว่าอยู่
ครับร้อยสามสิบนี่แม่แม่สวยเนาะแม่เป็นสวย หนาว หนาวเป็นสวยเด้อ เก้าสิบกว่าเนาะครับลูกลูกตัวผู้นี่ พี่น้องบรรยากาศเด้อพี่น้อง โอ้แดด ใส่ไงเลย เพิ่นต่อรองอยู่นะครับเนาะต่อรองกันอยู่กะ นะครับเนาะก็ให้เว้าไปขวนเพิ่นเนาะครับ ได้พอโตบ่เนาะมื้อนี้เนาะคือเพียงแท้เนาะ โอ้ต่อรองอยู่ครับเนาะ เอาของใหญ่นี่บ่ ตัวผู้ตัวแม่ครับ นมดีแท้วะ
ว่าซื่อๆดอก ว่าให้มันรู้จักตัวเลขซื่อๆดอก
อืม โอ้สีน้ำนมดีตัวนี้เนาะ เออน้ำนมดีแท้
สิได้ขายเลขทางไลน์คือ
นี่พ่อ
เพิ่นว่าล่ะล่ะ
ว่าเท่าไหร่ครับนี่ครับ
จะได้นุเพิ่นสิบสามหาครับ
สิบสามห้า
ครับ
แสนสามนะครับแสนสาม
สนใจทักมาเบอร์ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่นะครับเนาะ
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
เจ็ดสี่สามห้า
เจ็ดสี่สามห้านะครับเนาะของพ่อพ้นบ่ครับ
ครับ แม่นครับ
ของพ่อพ้นเนาะ
ครับผม
โอ้ น้ำนมดีเนาะพ่อเนาะ
น้ำนมดีจ้ะ
ครับน้ำนมดีขนาด
มันกินนมอยู่เขาเจ้าอยากได้ลูกมันผมบ่ให้ผมเลี้ยวตัวแม่มัน
<laughs> ลูกเพิ่นได้พอห้าเดือนไหมครับนี่
ประมาณ
ประมาณห้าเดือนเนาะพ่อเนาะ
ห้าเดือนครับ
อ๋อ
มันก็จำบ่ค่อยได้ปานใดดอกเนาะ
ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะเอาประมาณเอา
ประมาณนี้ครับ ประมาณดอก
ลูกแม่
ลูกแม่ครับลูกแม่
พุ่นล่ะอ้ำตามอยู่ หางเพิ่น อืม อืม แต่ว่าหน้าลูกเขาสวย
ลูกหนาดีครับ
ครับพุ่นน่ะ
สนใจโทรมาเลย
ไรกับพ่อท่อกันใช่
พุ่นน่ะตันจิลือ โอ้งามงามครับลูกลูกงามเนาะครับ
แม่นครับ
ลูกงามขนาด
ลูกงาม พอยังเมียนมาคุ้มสามเทียพุ่นนี่อยากได้
อยากได้ลูก
ขนาดพอยังเมียนนั่นเสียวตัวลูกพะนะสิเขาสั่งมันมีเพื่อนลูกมันพะนะ
โอ้ย
ไว้เอาแม่ลูกรถ
แม่นบ่ต้อง
ขายตัวเดียวแถมแม่ไปรถ
คันลูกไปแม่ก็สินั่นติ
เออ
แม่มันสิเป็นกำพร้า
มันสิงอสิแงเฮาก็เรียกตนมัน
เออ
นมมันสิไข่
เออพ่อลูกคันเขากิน
กินนมอยู่เด้แม่มันบ่ทันทับไปทับเอา
กินนมอยู่
พู้นน่ะ
ให้ลูกดีนี่ลูกนี่น่ะ
แม่ท้องว่างได้ได้พอสองลูกไปครับนี่
นี่นี่ครับ
บ่
ลูกแรกติ
ลูกนี่ลูกแรกครับ
ลูกแรกเขาโอ้งามงามครับพ่อลูกงามขนาด
บ่ผ่านไงครับดอกผ่านกลางมันเป็นตาเอามันส่งลูก
อืม ลูกตันจะเรือโอ้ขอบคุณครับเดี๋ยววนไปก่อน
ครับ
จะเสียวเบิ่งใหม่
เอาครับ
วนเบิ่งก่อนโอ้ยตัวผู้ตัวเมียเด้อพ่อน่ะก็หางยาวจังซั่น
ฮะ
ตัวผู้สิครับพ่อ
เอาตัวเมียตัวพ่อก็ยังให้ของพ่อพ้นนั่นเด้
ตัวเมียติ โอ้เนี่ย
เออพ่อพ่อยังให้เฮ็ดนั่นล่ะนั่น
โอ้อันนี้ก็อันนี้ก็ของพ่อพ้นนะครับเด้อคือกันคือเก่าเมียแปดสิบห้า
เออแปดห้านั่นได้ เออแปดสิบห้านั่น
แม่นี่แปดสิบห้า
เออเพิ่นให้หกครัวว่างั้นมันมาหลายคนหลอมบ่ได้ราคากัน
เพิ่นสาวบ่พ่อนี่
สาวน้อยๆอยู่นี่นี่ปีหัวก็ตกน่องนี่มันพระใหญ่มันผสมโมลายี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออมันมันควายไทยเฮามันบ่อยากใหญ่อยากสูงมันมันมันช่วงมันโตมันเพียงยาวเพียงแปดหมื่นห้านึง
มันยาว
เพิ่นให้หกสิบห้าว่าสิเอาเจ็ดเก้าว่างั้นค่ากัน
เลยบ่ทันได้กัน
บ่ทันได้ได้กันเดี๋ยวเจ็ดสิบเก้าเพิ่นว่าหลุดแปดให้แน่หลุดเพิ่นเพิ่นหลุดพันหนึ่งก็
อืม
เอาหลุดจังได๋มาหลุดคนละหลักเลยว่าจั่งสิให้หกห้าพะนะ
โอ้
เอา
ก็เลยทันได้กันเนาะพ่อเนาะไว้ก่อน
เออเดี๋ยวกสิน
ไว้ก่อน
อืม
ครับพอพอพ้นนะครับเด้อให้โทรมาสอบถามนั่นแหละครับมีสองตัวนี่พ่อเนาะมา
พอเพิ่นนั่นละอืม สองตัวแม่ลูกกับนี่ละ
แม่ลูกกับอันนี้ล่ะ
อีอีนางสาวนี่ละว่าได้น้อง
บ่ได้ว่ากันบ่ได้กันอืมนี่จั่งซี้จั่งใดบ่แม่นโอ้อันนี้ก็ฮ้องเลยโอ้ยหลายเด้อพี่น้องมันกำลังสิวายแล้วตลาดแดดแดดแดดอืมพี่น้องโอ้คนหลายอยู่ครับพี่น้องครับซื้อของใส่ปีใหม่เนาะครับเพิ่นก็สิซื้อใส่ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะซื้อไว้เลี้ยงปีใหม่ซื้อไว้เลี้ยงหลังปีใหม่โบนัสออกแล้วก็มาซื้อมาหาเนาะครับเนาะโอ้จักบาทบัดนี้ซื้อไว้ให้น้ำร้อยห้าสิบ
มีกระถางมีขาปูพื้นรถ
โอ้กระถางร้อยห้าสิบ
กว้างสามเมตร
ร้อยหนึ่งบ่ได้บ่เนาะพี่น้อง
ยาวสามเมตรห้าสิบ
ไปใส่น้ำอีก
คุ้มค่าฝาเครื่องนี้
สามพันพอเดี๋ยวจะลดให้เนาะปีใหม่
ร้อยหนึ่งบ่ได้พอนี่
หาหมูได้เด้อ
<laughs>
คุณมากก็ร้อยยี่สิบบาทนะเอาสิบบาทนึงเอาแค่มากเพื่อได้
สิไป
ค่าขนมเล็กน้อย
ซื้อไปใส่
มองได้เอาสอง
น้ำนะสนุก ไปตัวเขาเจ้าซะเนาะ เอ้าเวลาใดเนาะบัดนี้ เอาท่านหูมา นี่ครับเด้อพี่น้องโอ้ยบ่รู้ว่านั่นนะบ่ลายตาบ่ ทั้งย่างเบิ่งของ <laughs> ทั้งย่างเบิ่งของทั้งถ่าย หาซื้อแนวรองน้ำไปให้ไปแต่ให้ควายกัน เอาหาเบิ่งเบิ่งงัวนะครับเนาะเบิ่งงัวจะเข้านะครับบ่ได้ว่าจะไป หลายหน่อยส่ำใด ดำตืด ใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ <laughs> โอ้ใหญ่เลย ว่าคือวินเถอะเนาะบัดวินแดดวะเนาะ อ่าพี่น้องเพื่ออยากได้เอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปใช้งานพอดี อืมมันก็ตื่น ขึ้นเลี้ยงเลย
สิบสองพันพักกัน
โอ้ต่อรองกันอยู่นะครับเนาะ
เขาจะซื้อไป บัว เอาสิบสองพัน
ต่อรองอยู่เนาะครับ โอ้แม่นี่สูงงาม นี่ครับทางนี้จะเป็นงัวนะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่มักงัวนะครับ ราคาบ่ทันได้ว่า ถามราคามันอยู่ตัว ว่าไว้เท่าไหร่นะครับพ่อนี่ตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นหกครับ
ตัวนี้สามหมื่นหกนะครับเนาะแม่นี่นะครับแม่นี่ ร้อยสามสิบ
ลูกปูครับลูกปู
ลูกตัวผู้นะครับเนาะตัวผู้ <laughs> ตัวผู้ยังเป็นว่าตัวเมีย
ตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับเขาเป็นตัวเมียนี่สุดยอดเลย
โอ้ ย โอ้ตัวผู้ โอ้เนื้อหนังครับ ย่นๆนะครับ สามสิบหกนะครับเนาะรุ่นนี้นะครับเนาะ โอ้รุ่นนี้สามสิบหก โอ้คือยาวปานรถไฟแต่แม่นี่ ของอีพ่อป่ะนี่ครับนี่ ของเพื่อนติ อืม <laughs> ใหญ่ยาว ยาวปานรถไฟ
เปิดไว้ว่า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
อยากเบิ่งกันซุ้มมันจิปอจะแซ่บตาแซ่บนะเนาะ <laughs> พอได้ไปขาใส่งานเนาะ ถ่ายไปน้ำลายแตกไปต้มงำ แม่ลูกนะ แม่ลูกให้พี่น้องครับเพิ่นอยากเลี้ยง นะครับ ของไปน้อนี่พ่อของพ่อป่ะนี่ครับ
บ่แม่น
ของพ่อป่ะนี่
มาสัมภาษณ์เร็ว
<laughs> พ่อว่าเท่าไหร่พ่อนี่
ฮะ
เท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ครับ สามเก้า แม่นี่สามเก้า ร้อยยี่สิบประมาณสูงร้อยยี่สิบนะครับ ครับ แม่นี่แหละพ่อ
สามแปดหนึ่งแม่น่ะ
ไล่กันแม่นี่สามแปด โอ้มีลูกพร้อมเรียบร้อยเนาะผู้ใดไปเลี้ยงพอดีนะครับเนาะ
แม่น
เอาไปเลี้ยงพอดี
ราคาเบาๆ
เอา สูงร้อยสามสิบนี่แหละเนาะ นี่ครับรุ่นนี้ มาเบิ่งมาหานะครับเนาะมาเบิ่งหาตัวจริงเฮ้ยพี่น้องเด้อ เอา ตัวนั้นของเพิ่นแล้วเป็นลงมาเนาะ ของผู้ใดบ่นี่ ผู้ใดวะ ซื้อมา ว่าจะขายหรือซื้อมาเพิ่นเจ้าซื้อมาน้อยเนาะ มันอยู่พี่เนาะ อืม โอ้ให้ให้ให้ ต่อรองอยู่นะครับเนาะต่อรองอยู่มันก็บ่นั่นไปกวนเพิ่นนะครับ เอาครับพี่น้องครับก็ต้องฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ เจ้าของก็จะได้ไปหาเลาะซื้อควายแล้วบัดนี้ นะครับไทยพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนาะ จะไปหาต่อรองบัดนี้เบิ่งก่อนหาได้จากตัวสองตัวนะครับพี่น้องเอาไปให้พี่น้อง เอ่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปนะครับ เพื่อได้จากตัวสองตัวนะครับเนาะราคายังสูงอยู่พี่น้องครับบ่จักสิได้บ่ได้มื้อนี้ เดี๋ยว ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปลองไปรอลองต่อรองเบิ่งก่อนหาไปได้ราคากันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ